สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนจังหวะนะครับสักจังหวะหนึ่งแล้วกันนะครับเรียกว่าจังหวะ slow rock นะครับผมอ่า slow rock นะครับผมเคยได้ตีไว้ใน ยี่สิบ pattern จังหวะที่ผมเคยตีไว้ในในช่องแล้วนะครับผม slow rock เนี่ยนะครับผมหนึ่งห้องจะไม่เป็น สี่ สี่ เหมือนปกติที่เราเคยเห็นนะครับผมแต่หนึ่งห้องเนี่ยจะเป็น หก แปด นะครับผม หก แปด คืออะไรนะครับผม หก แปด คือในหนึ่งห้องจะมีตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นได้หกตัวอ่าเลขแปดข้างล่างหมายความว่า ตัวเท่ากับหนึ่งจังหวะเนี่ยคือตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเพราะฉะนั้น มีเขบ็ตหนึ่งชั้นได้ หกตัวก็คือตัวข้างบนนั่นเองก็คือเห็นไหมครับสังเกตนะฮะจะมีเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่าแบ่งเป็นสองกลุ่มจังหวะนะครับผมอ่าคราวนี้ slow rock ตีไง นะครับผม hi-hat จะตีเป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามหรือเราจะอธิบายอีกแบบหนึ่งก็ได้คือในหนึ่งกลุ่มจังหวะเนี่ยจะมีอยู่สามตัวอ่ามีมีเขบ็ตหนึ่งชั้นอยู่สามตัวนั่นเองนะดูดูจาก hi-hat เนี่ยจะจะเห็นภาพนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแบบนี้เลยนะครับผม bass drum นะครับผมอยู่ที่หนึ่งอ่าในจังหวะที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ในจังหวะที่สองจะมาจังหวะสาม นะครับผม snare จะอยู่ที่จังหวะที่สองนะครับผม ลองตีช้าๆนะครับหนึ่ง สอง สาม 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 หนึ่งอ่าประมาณนี้เราลองเข้าเพลงที่เป็น slow rock สักเพลงหนึ่งนะครับผมก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นมา ก็เคยสัญญา พูดง่ายได้ แต่ใครที่หัดฝึกใหม่ๆก็ลองตีแบบนี้ไปก่อนได้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ